Love Tips วันนี้ขอเสนอ กลวิธีจีบสาวสุดคลาสสิกตอนที่สองครับชวนคุยจากสิ่งรอบตัว
เออ เอออยู่ชั้นแปดเหรอครับ
อืมคุยเรื่องลิฟต์ครับ
ค่ะ
เสื้อสวยนะครับ
อืมแล้วก็มาเรื่องเสื้อ
ขอบคุณค่ะ
นอกจาก เสื้อจะสวยแล้วเนี่ยผมว่าเนื้อผ้ายังดีด้วยนะครับเนี่ย ใส่แล้วเหมาะมากเลยครับเหมาะกับ เหมาะกับทรงผมอะครับ
อ๋อค่ะ
เอออุ้ยว่าแต่ซื้ออะไรมาครับโทษนะครับขออนุญาตดู โอ้ยน้ำหอมโอ้โหผมชอบมากเลยนะครับเดี๋ยวโทษโทษทีนะครับ
โอ้โหถึงกับดมแขนเลยเหรอครับเนี่ย
เลยครับเออ เอออุ้ยขอดูบัตรประชาชนหน่อยนะครับอยากจะรู้ว่าเป็นนางสาวหรือว่านางฟ้าครับ เอ้ยหาไม่เจอเอ้ยจะหาอะไรอีกดีเนี่ยเอ้ยตกลงตกลงมีปีกป่ะครับเนี่ย
นั่นไงหาเรื่องคุยกับเธอไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็สนิทสนมกันครับไปไหนมาไหนมีของติดไม้ติดมือมาฝาก
นี่ พอดีไปหาดใหญ่มาน่ะก็เลยซื้อไก่ทอดมาฝาก
โอ้โห ขอบคุณนะ
ไก่ทอดจากหาดใหญ่มาไกลครับ
พอดีไปงานแต่งเพื่อนมาเลยเอาของชำร่วยมาฝาก
ของชำร่วยแหม
อุ้ย น่ารักจังเลย
น่ารัก
คุณนะ
อืม
อ้าววันนี้เอาอะไรมาฝากเนี่ยอุ๊ย
อุ๊ยอะไรครับเนี่ย
ผงด้วยอะอะไรอะแป้งฝุ่นเหรอ
วันนี้ไปงานศพพ่อเพื่อนมา ก็เลยเอาอัฐิพ่อเพื่อนมาฝาก
พี่
เอาอัฐิมาฝากโอ้ยไม่ต้องเอาของฝากจากทุกที่ที่ไปมาก็ได้
อ๋ออ๋อ
เออแล้วก็เย็นนี้อย่าลืมนะไปลอยอังคารด้วยกัน
ล้างท้อง
วิญญาณท่านจะได้ไปสู่สวงสวรรค์
ใช้โหราศาสตร์เข้าช่วยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอ๊ะ ดูหน้าหมองๆนะครับ พอดีผมอะดูดวงเป็นครับเดี๋ยวผมดูให้ดีกว่า
อ๋อเหรอคะค่ะค่ะ
อืม นี่ท่าทางคุณเนี่ยจะต้องเกิดวันจันทร์ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ค่ะ
อ่างั้นวันอังคาร
อ่าไม่ใช่ค่ะ
วันพุธ พฤหัสศุกร์เสาร์ วันอาทิตย์
โอ้ยไล่ครบเจ็ดวันในหนึ่งสัปดาห์เลย
ใช่แล้วค่ะ
อืมคนที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ยนะครับเขามีเลขอัปมงคลเยอะมากเลยนะครับ
จริงเหรอคะ
จริงสิครับนี่ผมว่านะกดเบอร์โทรศัพท์ให้ผมดีกว่าเดี๋ยวผมดูให้
โอเคได้ค่ะได้ค่ะ
ครับ อืม
เนียนเอาเบอร์โทรศัพท์เห็นเห็น
ค่ะอันนี้ค่ะ
อื มอุ้ยเลขดีครับโอ้โหเป็นเดชเป็นสีไม่มีอัปมงคลเลยสักตัวหนึ่งนะครับ
เหรอคะ ค่ะ
ว่าแต่ชื่ออะไรอะครับผมจะได้เมมเอ้ยไม่ใช่ผมจะได้ดูว่ามีอัปมงคลหรือเปล่า
อ๋อปูเป้
ปูเป้นะครับ
นั่นเมมใหญ่เลย
เรียบร้อยครับ
แล้วเป็นยังไงคะ
โอ้โหชื่อเนี่ยดีมากเลยนะครับดีพอๆกับเบอร์โทรศัพท์นั่นแหละครับ เดี๋ยวผมดูลายมือให้ดีกว่า
อ๋อได้ค่ะ
นี่ครับ
โอ้ยอย่างนี้มันเรียกว่าลวนลามแล้วครับแต่รับรองว่าได้ผล
นี่ครับ นุ่มมากครับ
หยอกเอิญล้อเล่นกับเธออยู่เป็นประจำ แน่สะกิดครับ
ป้าเล่นอะไรก็ไม่รู้
แหมแกล้งตีกันเป็นเด็กๆ <laughs> จิ้งจกครับ <laughs> โอ้ยผลักตกบันไดหยอกแรงไปไหมครับเนี่ย
โอ๊ยคอหักเลยอ่ะ
น่ารักอ่ะ
และนี่ก็คือกลวิธีจีบสาวสุดคลาสสิกลองเอาไปใช้กันดูนะครับ